Oh baby L มองทางโน้นไม่มี O มองทางนี้ไม่เจอ V มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจริงๆเขาว่ากันมาว่ารักคือการมองตานานๆ รักนั้นคือการจูงมือเดิน
เป็นแม่บ้านมาสี่ห้าปีแล้ว เงินเดือนห้าร้อยเมื่อสี่ปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันนี้
เขาว่ากันมาว่ารักคือการมองตานานๆ
ก็เหลือ ห้าร้อย
รักนั้นคือการจูงมือเดินเคียงกันไป Oh love is me Oh love is you.
โอ๊ยบ้านนี้นี่รกตลอด ต้องเก็บให้ตลอดโอ๊ย
ลูกเรียนเป็นไงบ้าง
ก็ดีอะพ่อ ไม่อะไรมากมาย สบายสบาย
พ่อมาพาได้เลยสิ เราสายแล้วนะ
โอ๊ยฉันจะสวยบ้างไม่ได้หรือไง
เราไปกันเถอะ
อาลูกค่าขนมวันนี้นะ แม่ไปแล้วนะลูก ตั้งใจเรียนนะลูก ตอนเย็นเจอกันค่ะ ไปค่ะ
ก็เสียใจทำไมเป็นอย่าง
มาเอ เย็นนี้ไม่ต้องทำกับข้าวเผื่อฉันแล้วนะ
ค่ะ โอ๊ย โอกาสดีของฉันแล้ว ฉันจะได้อยู่สบายใจ นาเด
ได้ฟังถ้อยคำที่คนพูดกันว่าในชีวิตมีทางเลือกมากมาย ทางเดินของคน
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับอาทิตย์ที่แล้วนะคะคุณครูก็ให้ไปอ่านนิทานมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และสำหรับอาทิตย์นี้คุณครูจะมาถามว่าอ่าในเรื่องนะคะตัวละครคนไหนคะที่เลวที่สุดค่ะขอยกมือยกมือขึ้นค่ะ
ประวิตรประวิตรคิดว่าสาวน้อยชาวเกาะเร็วที่สุดครับ เพราะว่าสาวน้อยชาวเกาะใจง่ายเกินไปทั้งที่มีเวลาคิดตั้งสามวันแต่ก็ยอมเสียตัวให้เข้าชาวเกาะครับผม
หนูว่าไม่จริงค่ะ หนูว่าเข้าชาวเก เกาะเร็วกว่าเพราะว่าเข้าชาวเกาะฉวยโอกาสที่สาวน้อยชาวเกาะกำลังเอ่อกำลังเสียโอกาสแบบเอ่อต้องการความช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ
ไม่จริง หนูว่าใช่คนรักต่างหากที่ไม่ไปฟังเหตุผลของคนรักเลย
ไม่ใช่ครับผมว่าเชนว่าเป็นหนุ่มใจงามหนุ่มใจพระมากกว่าครับ เพราะว่าไม่ไม่รู้จักโต๊ะสุดท้ายมาไหนก็มาไม่ดีครับผมว่าไม่ดีครับ
ไม่ใช่ชายใจพระเป็นคนที่ดีแล้วก็รักผู้หญิงคนนั้นเข้าใจไหม
ใช่เหรอ
ใช่
ค่ะ
ใช่หรอ
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
สำหรับเรื่องนี้นะคะอ่าคุณครูจะให้กันบ้านอีกอย่างหนึ่งคือว่าคุณครูจะให้ไปดูว่ามันตรงกับทฤษฎีของทอนไดขั้นไหน โอเคไหมคะ แล้วอาทิตย์หน้าก็มาบอกคุณครูว่ามันตรงกับขั้นไหน ค่ะสำหรับวิชาสุขศึกษานะคะ ก็พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมการบ้านที่อาจารย์ให้มานะคะ
ครับเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
สักวันมันคงถึงคราวของเราคงถึงเวลาต้องตัดสินใจ
ฮัลโหลแก
ว่าไง
โทรมาพอดีเลย ฉันก็มีเรื่องจะคุยกับแกอยู่พอดีเลยวันเนี้ย
เรื่องอะไรหรอ
แก พอดีมีเพื่อนห้องอื่นอ่ะเขาชวนไปเที่ยว โอเคปะ
หรอ ก็ดีนะ พ่อแม่เราไม่อยู่บ้านพอดีเลย ไปเปิดหูเปิดตาบ้าง โอเคนะ
โอเค เจอกันตรงมะขามนะแก
โอเค เราเจอกันนะแก
จ้ะ
จ้าบาย
นี่แล้วนั่งตรงนี้เลย
ปล่อยทั้งที่ใจ
เดี๋ยวเราจะแนะนำเพื่อนของเราให้รู้จักนะ
เดินออกไปไม่มองข้างทางหยดน้ำตา
อันนี้หวานหวานเพื่อนเราเองนะคะ
อยู่กับการไม่มีค่าฉันเดินหลงทางรักผู้คนสับสนวุ่นวายหันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด
หวานแก้ม
เมื่อเธอมาจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ หยุดทั้งหัวใจ เดินออกไป ไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจกับความเศร้า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเงา
หวาน ไปนะ มาแล้ว
เธอ
ต้องเก็บให้ทุกวันเลย หลังเบื่อเก็บเองไม่ได้เหรอเนี่ย ฮะ
ไม่ออกไปก่อน
เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคน
ไม่จริงใช่ไหม
เรา ไม่ทันได้ตระเตรียม หัวใจ
ฮัลโหล
ความสุขความทุกข์
เชน อยู่ไหนอะ ไปหาได้ไหม
ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไหร จะยอมรับความจริง ที่เจอได้แค่ไหน เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป
เชน
มีสุขสม
ว่าไงหวานมีอะไรหรือเปล่า
มี
เราขอคุยด้วยหน่อยสิ
หวังหัวเราะหรือหวั่นไหว เกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน
มีอะไรหวานอยากมีเรื่องจะคุยกับเราใช่ไหม
อยู่กับสิ่งที่มี
ฉันท้อง
ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน
หวานลูกใครอ่ะ
ลูกเธอนะเชน
ใช่เหรอ แล้วแค่ครั้งเดียวนะ
เชน
ไม่ใช่อ่ะ
สุขก็เตรียมไว้
คุณมาริน
บิซี่รอฉันด้วยสิ
ฉันกลัวจะสวย
หน้าก่อนนะ
เฮ้ยแกแป้งหาย เจอแล้ว แป๊บหนึ่ง เธอดูเธอดู
สิวก็เขอะทำไงดีเนี่ย
ต้องเติมอีกปะ
เติมสิไหนดูสิ
ตรงไหนต่อ
อุ้ยไม่สวยสู้ฉันก็ไม่ได้ หวา
หวาน
เป็นอะไรอ่ะ
เธอเป็นอะไร
ฉันท้อง ท้องกับใคร
เธอต้องกลับไปบอกให้พ่อกับแม่เธอรู้นะหวาน
ใจเย็นๆก่อนนะฉันไม่กล้าสงสารเธอจริงๆเลย
น้ำตาทะลังริน เมื่อสูญสิ้นหมดทุกสิ่ง เธอพ่ายแพ้ความจริง เหมือนคนไร้ค่า พายุพัดพาชีวิต แหลกสลายลงในพริบตา เธอพร้อมที่จะลาหลับไหลชั่วนิรันดร์ เหมือนว่าเธอไม่เหลือที่พึ่งใดๆทั้งที่เธอยังเหลือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่มีความหมายมากมายกับเธอ
หวานอยู่ไหมลูก หวาน อยู่ไหมลูก หวาน หวาน หวานพ่อดูแลแกไม่ได้ยังไงแกถึงทำตัวเหลวแรงเงี้ย
ก็พ่อไม่เคยมีไม่เคยใส่ใจหนูเลยนี่
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่คุยกับพ่อให้
อย่างน้อยก็เหลือหัวใจ ที่มันยังคงเต้นอยู่ บอกให้รู้และเตือนว่าเธอยังไม่ตาย หกล้มก็ลุกขึ้นยืนเจ็บปวดก็ทนเอาไว้ แม้ว่าเธอไม่เหลืออะไร เหลือเพียงหัวใจดวงนี้ก็เพียงพอแล้ว แค้นไม่มีใครคว้า และข้าไม่มีหา